เอิญคะสำหรับกิจกรรมพิเศษวันนี้ค่ะ Puppy Love Day ยังไงบ้างเอ่ย
ครับผมก็
ก็ Puppy Love Day ครับผมก็คือความน่ารักความหวานเป็นรัก Puppy Puppy Love อะไรอย่างงี้ครับผมก็เป็นงานที่จัดขึ้นเพื่อแสดงความน่ารักตามทีมงานเลยครับผม
อ่า ใช่ครับก็เป็นเปิดตัวครั้งแรกของพวกเราด้วยเปิดตัวครั้งแรกพรีเซนเตอ่ร์ของพวกเรา
ใช
เปิดตัวครั้งแรก Puppy Love ของเราเหรอ
ด้วยนะครับ ใช่ของ
<laughs> เปิดตัวครั้งแรกของผลิตภัณฑ์ครับผมของมามิ
ใช่ครับผม ใช่ของมามีครับผม
อืมแล้วถ้าให้เล่าย้อนกลับไป puppy love ของเราจำได้ไหมตอนอายุเท่าไหร่
โอ้
มันนานมากเลยนะ
Puppy Love เหรอ
นึกว่าจะวันดีซะอีก
อืมเอ้าเดี๋ยววันนี้ <laughs> ครับผมก็ผมเป็นสัตว์เลี้ยงและกันน้องสุนัขน้องสุนัขตัวแรกของผม
อ่าอ่า มัน puppy love ยังไงบ้างเรารักมันแค่ไหน
ครับผม
ก็คือมันตอนนั้นได้วัยวัยเด็กด้วยอะไรเงี้ยเราก็แบบเหมือนแบบเราก็รักเขาเอ็นดูเขาอะไรเงี้ยก็แบบว่าอยากให้เขาแบบได้อ่าได้ไปเดินเล่นได้ทานอาหารอร่อยๆอะไรเงี้ยโดยที่แบบเราแบบเราไม่รู้เลยว่าเราจะได้อะไรจากเขาแต่แค่รู้สึกว่าเรารักแล้วเรามีความสุขกับกับเขาครับ
อืมอ่ะเราอื่น
ผมขอเป็นตุ๊กตาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วกันครับผมเป็นตุ๊กตาที่แบบว่าได้มาตั้งแต่จำความไม่ได้จนมาถึงตอนนี้ก็ยังน้อง
จำความไม่
จำความได้อยู่ไหม
น้อง
ตอนนี้จำได้ใช่ไหมว่าเป็นตุ๊กตาเรา
ตอนนี้ จำได้อยู่ใช่ไหม
จำได้ครับแต่ว่าตอนตอนนี้ก็ยังอยู่แต่ว่าน้องก็จะแบบเหลืองมากตามกาลเวลาก็คือแบบตั้งแต่เด็กเลยอะไรอย่างงี้
อ๋อ
เออ
ผมชื่อตุยยุยครับน่ารัก
ตุอะไรนะ
ชื่ออะไรนะ
ตุยยุย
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 เป็นตัวอะไรอ่ะ
ตุยยุย
ตุยยุย
อ่ะอ่ะพูดแบบนี้ชื่อตัวชื่ออะไรชื่อว่า
ตุยยุย
ตุยยุย
ชื่อเขาเหรอ
น้องชื่อตุยยุยอ๋อคือตั้งให้
น้องตุยยุย ใช่
เป็นที่มาที่ไปของชื่อมาจาก
ไม่มีครับผมอันนี้ผมเรียกตั้งแต่เด็กๆตุยยุย
ตุยยุย
ยุยยุยยุยคล้ายๆหมอนเหม็นป่ะ
ตุยยุย ก็ก็มีกลิ่นครับ <laughs> เพราะว่ามันสิบกว่าปีแล้ว
เออ
ยี่สิบปีใช่ครับ
แล้วอย่างนั้นวันนี้มันยังอยู่มะ
อยู่ครับแต่น้องหางด้วนไปแล้วครับ
ห่างด้วย
อ๋อทำไมเรากัดมันหรือว่ามันหลุด
ไม่ได้กัดครับผมมันขาดตามกาลเวลาครับผม Puppy Love ของผมครับห่วง
เออ
อ่าจริงหรือเปล่าห่วงเหรอ
มาก ไม่มีนอนไม่หลับ
จริงๆเราเอามาให้เขาลองดมบ้างมาให้บอสลองพิสูจน์ว่ามันมีกลิ่นไหม
จะดีเหรอครับ
บอสปฏิเสธแล้วบอสต้องแบบได้เราก็
ฮะได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำให้น้องกลับมามีหางให้
เออรู้สึกไงบ้างนี่เป็น
เอ
Presenter ตัวแรกของเราเลยแม้ซีรีส์จะจบไปแล้ว
รู้สึก ครับผมรู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆที่แบบได้เป็น Presenter กับของทางมามิเป็นครั้งแรกของพวกเราด้วยก็ ตื่นเต้นดีใจเหมือนก็ เพิ่งใหม่ด้วยแล้วก็รู้สึกว่าอาจจะยังทำตัวไม่ถูกก็อยากจะฝากเนื้อฝากตัวฝาก มามิด้วยนะครับผม
ครับผมก็เป็น Presenter ตัวแรกของพวกเรานะครับผมก็ดีใจมากๆที่ได้เป็นตัวแทนนะครับผมแล้วก็ได้ถือผลิตภัณฑ์น่ารักน่ารักดีๆแบบนี้นะครับผมก็เหมือนกันครับผมฝากมามิแล้วก็ฝากบอสโนอึลด้วยนะครับ
อืมเพราะหลายคนจะมองว่าลิปสติกอาจจะไม่เหมาะกับผู้ชายแต่สมัยนี้เด็กผู้ชายก็จะต้องมีใช้ติดตัว
ใช่ครับผมมองว่าอ่าสมัยนี้คือไม่ว่าจะเป็น
เพศอะไร
เพศอะไรวัยอะไรนะครับก็คือการดูแลตัวเองอะ
ก็ เป็นเรื่องสำคัญใช่ครับผม
เป็นเรื่องสำคัญมากๆครับผม
แล้วผมมองว่าจริงๆไม่ว่าจะเป็น skincare กันแดดหรือลิปสติก tint อะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าสามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวัยครับผม
ใช่ครับผมก็คือถ้าเหมือนแบบว่าเราต้องออกไปเจอกับผู้คนออกไปเจอผู้ใหญ่หรือออกออกไปเจอสังคมอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบ เขาเรียกว่าไงอะเสริมต้องเสริมแบบ
อยากอืมจะมีริมฝีปากที่สวย
ใช
สีสันสดใสไปให้ทุกคนได้ดูใช่ไหมครับ
่ ถ้าเราเอาแบบออกไปแล้วแบบปากซีดเนี่ยโอ๊ยก็ไม่ได้เราก็ไม่สามารถ
อืมต้อง
ไม่
สร้างแบบ
ฉ่ำตลอด
มั่นใจไม่
first
เวลา
ต้องฉ่ำ
มั่นใจ
impression ได้ใช่เราก็ต้อง
ต้องฉ่ำ
<laughs>
แบบสร้างความประทับใจให้เขาอะไรเงี้ยครับผม
แสดงว่าโนอึลก็ต้องเติมบ่อยเพราะว่าเรากินบ่อย
อะไร
ใช่ครับผมเลียปากบ่อยมาก
กิน ลิป กินลิป
กินลิปกินลิป
ใช่ครับ
เออ
แล้วด้วยความที่แบบว่าพอมาเป็น Presenter ลิปสติกอย่างเงี้ยค่ะเราต้องมีการเตรียมตัวเตรียมอะไรยังไงบ้างไหมเอ่ย
เตรียมริมฝีปากไว้ยังไงบ้าง
อืม
อืม
ริมฝีปาก ก็ต้องบำรุงเนาะ
ใช่สุขภาพดีครับผมจะได้ทา
ใช่ครับ
tint ออกมาแล้ว
ใช่
สวยๆครับ
อย่างจริงๆติ้นของเรานี่ก็คือมีแบบพวกสารสกัดจากธรรมชาติที่บำรุงริมฝีปากอยู่แล้วด้วยนะครับ
ครับ
แล้วแล้วเมื่อกี้ที่ทาให้กันนี่คือเป็นยังไงบ้างคะสุขภาพปากของโนอึลเป็นยังไงบ้างคะบอส
ก็
เขาน่าจะรู้อยู่แล้วนะสุขภาพปาก
ดีครับนุ่มนุ่ม
อันนี้หมายถึงไอ
นุ่ม
เราอยากรู้ไงตอนทาเอ่อ
ตอนทาหรือหมายถึงตอนเล่นเอ็นซี
อุ้ย
โนโนอึลต้องแยกเอ้ยบอต้องแยกออกให้พี่นะ
ตอนทาตอนทาคือเราจะรู้เลยว่าเวลาเราแบบป้ายลงบนปากเนี่ยคือปากก็จะเด้งสู้แบบ
เออ
เด้งสู้
ลิปเลย
เออเด้งสู้อะไรเด้งสู้ที่เราทา
เด้งสู้ใช่ใช่ครับ
ผม
ต้องเรา
ผม
นึกถึง
ต้องอธิบายให้มันละเอียดพี่สับสน
ผมนึกถึงหมูสามชั้นที่แบบมัน
เออ
<laughs>
เออคิดเหมือนพี่เออคิดเหมือนพี่รู้สึกไงบ้างว่าแม้ซีรีส์จะจบไปแล้วแต่ว่าเราแฮชแท็กของเราก็ยังติดเทรนด์อยู่เรื่อย
อ๋อก็รู้สึก จริงๆก็อยากขอบคุณ
ใช่ครับผมขอบคุณทุกความรักทุกการ
โบโน่ทุกๆคนเนาะ
support เลยครับไม่ว่าจะเป็นจากพี่แฟนคลับทุกคนจากทุกคนที่ให้โอกาสเราจากพี่ๆสื่อมวลชนที่แบบเห็นเรามาตั้งแต่เราเป็นยังตัว
ใช่
อยู่ตอนนี้ก็ยังตัวปิดเดียวอยู่เหมือนกัน <laughs> ครับผม
ๆเออ
ใช่ครับ
ก็ก็ขอบคุณมากๆเลยครับก็จะขอพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้ทุกวันทุกวันเป็นบอสและโนอึลที่ดีขึ้นในทุกๆวันครับ
ใช่ครับ
อืมเพราะอย่างหลายคนล่าสุดก็คือคนเขามาถามเรื่องทรงผมของ
อ่าเฮ้ย
โนอึลเขาให้พี่บอสวิเคราะห์ว่าน้อง
อ๋อ
ตัดทรงนี้เราโอเคไหมหรือว่ายังไงเพราะว่านี่ก็คือจะลากไซแล้ว
ก็ก็คือ
จะกลางหลังแล้วนะ
คือคือผมก็เลยก็คือไม่ใช่อะไรนะคือผมมาถามเขาว่า โอ้ พูดไทยได้ไหมเนี่ย
เออ
เออคือแบบเหมือนแบบเหมือนแบบ เอ่อต่างชาติมากอะไรเงี้ยใช่แบบเปลี่ยนเปลี่ยนไปเลยเนาะแบบเปลี่ยนไปเป็นอีกคนเลยคือผมไปดูแบบ
เจแปนลุกไปเลยนะ เออ
อย่างคลิป อ่าเก่าๆอะไรเงี้ยเห็นเขาผมสั้นๆเนาะเขายังดูแบบเป็นเด็กตัวเล็กๆน่ารักอยู่อะไรเงี้ยพอวันนี้แบบโอ้โห
อ่ะ สั้น เออ
เราชอบไหมอ่ะชอบไหมอ่ะ
อันนี้ไปสิงโตมาเลยนะไปสิงโตมาเลยนะ
ก็ชอบครับได้เห็นในลุคที่แตกต่างไปก็รู้สึกไม่เขาเรียกว่าไงอ่ะคือยิ่งพอยิ่งเหมือนแบบเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเราก็ได้เห็นแบบพัฒนาการความแบบความหล่อความน่ารักของเขาอะไรเนี้ยความมีเสน่ห์ของเขาเนี้ยมันก็แบบออกมาเรื่อยๆก็รู้สึกว่า
เราชอบไหม
ชอบครับ
อืมตัดภาพมาที่บอสก็คือจะซอยติดเก็บเก็บขึ้นมาอย่างเดียวเลย
ผมก็เดี๋ยวต้องรอเร็วๆนี้ผมก็อยากทำสีเหมือนกันนะแต่ไม่รู้จะทำสีอะไรดี
เอออย่างของโนอึลคือยังไงทำไมถึงปล่อยให้มันดูแบบ
อ๋อ คือผมเป็นจริงๆทรงเนี้ยเป็นทรงที่ผมไว้ตั้งแต่แบบสมัยก่อนนู้นแล้วครับผมแล้วก็มาตัดเพราะว่ามารับบทเป็นน้องเรนในบรรยากาศรัก The Series สีนี้กับทรงนี้เป็นสีที่แบบชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบพอมีโอกาสตอนนี้ยังไม่ได้แบบเปิดกล้องก็เลยอ่ะถือโอกาสย้อมผมทำผมทรงเดิมละกันอะไรเงี้ยครับผม
อืมอืม อืมอืม จริงๆมันดูแลยากสำหรับเรามา
ดูแลยากไหมคือผมยาวผมเป็นคนที่ขี้รำคาญก็เลยเวลาอยู่บ้านผมก็จะผูกจุก
อืมอืม
จุกแบบตรงเนี้ยครับผมแล้วก็ ส่วนถ้าดูแลยากน่าจะเป็นเรื่องเส้นผมมากกว่าเพราะว่าเรากัดหลายรอบแล้วก็ต้องแบบดูแลผมให้สุขภาพดีมันจะอาจจะมีการช็อตจากการโดนความร้อนอะไรอย่างงี้ทุกวันเพราะเราทำงานครับ
อืม สีออกสี
อืมแสดงว่าพออยู่บ้านก็คือเป็นสิงโตเลยหัวฟู
ใช่ครับเป็นสิงโตครับ
อืมจริงๆนี่คือกัดแล้วหรือว่าอยากจะอยากทำสีอีกหรือว่าไง
<laughs> กัดแล้วครับกัดไปห้ารอบเลยครับ
โอ
โห
ห้ารอบ
้
จริงเหรอหนังหัวเรายังอยู่นะลูก
ใช่ครับ ยังยังอยู่ดีครับผม
เออจริงๆเราจะมีแนะนำพี่บอยไหมว่าถ้ากัดแล้วมันจะต้องแบบไหนมันจะต้องทนเจ็บแค่ไหน
ใช่ โอ้
รอบแรกไม่ต้องทนรอบสอง เริ่มรู้สึกรอบสามสี่ห้าก็สู้ๆนะ
สู้ๆ
รอบต่อไปก็คือไม่เหลืออะไรแล้วนะก็กลับไปไว้ผมเหมือนเดิม
โอเคครับก็คือไม่เป็นไร skinhead เลย
เออเอออ่ะสุดท้ายแล้วอยากขอบคุณแฟนๆที่เขายังติดตามอย่างวันนี้ยังมานั่งกันเต็มเลย
<laughs> นะ อ่า ครับผมก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนนะครับผมที่แบบรักและ support พวกเราเนาะพวกเราก็จะทำอ่าทุกวันให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆอยากจะพัฒนาเป็นบอสโนอึลที่ เก่งขึ้นเรื่อยๆและทำให้ทุกๆวันเนี่ยเป็นวันที่เรามีความสุขด้วยกันมากที่สุดครับ
ครับผมเหมือนกันครับผมก็ขอขอบคุณทุกๆแรง support ทุกๆความรักเลยนะครับผมแม้ว่าบรรยากาศรัก The Series จะจบไปได้สักระยะหนึ่งแล้วแต่ก็ยังมีคนตามคอยติดตามคอย support มาเสมอมาก็ขอบคุณมากเลยครับผม
ใช่ครับผมแล้วก็อาจจะมีอะไร เพิ่มเติมหรือว่าจะมีอะไรงานอะไรใหม่ๆ
ไปใน ทิศทางไหนอะไรยังไงก็รอติดตามทาง
ในทิศทางไหน
Mirror Official ได้เลยนะครับ
ใช่ครับ
แสดงว่ามีแน่ๆเนอะ
วันที่สิบเอ็ดเหรอ
อุ๊ย
มีแน่ๆใช่ไหม
คืออ่ามีแน่ๆไหมนะคือช่วง
วันที่สิบเอ็ดเหรอ
ผมพูดไม่ได้แล้ว
นี้เราก็มีมีเป็นแบบ
วันที่สิบเอ็ดเหรอ หน้าเราไม่มีพิรุธหน้าเราธรรมดาปกติธรรมชาติ
ครับไม่มีพิรุธครับไม่มีครับ
เออ
รอติดตามทาง Official เลยครับ
เอ
<laughs>
อโอเคครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวขึ้นไปยืนข้างบนเดี๋ยวถ่ายรูปคู่ข้างบน